มันเบะใส่เลยอะไอเนี่ย
อ๋อครับ ไม่พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าหนูแบบ อาวุธมันเยอะอะแล้วมันก็ไม่ยอมใครด้วยไง
จะเบะ
ตอนหนูเปิดร้านกาแฟ
เดอะบัสจะเบะดิขอร้อง
อะ ตั้งแต่บีทีแล้วมัน
163
มาทำท่าเหมือนจะบิดกาแฟหนูอะหนูก็เลยแบบว่า
เอ้ยวันนี้เราเอาหากี่คนละวันนี้เราเอาหากี่คนละเพื่อน
คือเดอะบัส
หากี่คนละ
ตะกี้ไอตัวที่ไม่มีบัตรประกันที่พี่ยูห่อมาไปตู้แล้วพี่หายแล้ว
โอเคหนึ่ง
ฉลามหายหนึ่งชัวร์
โอเคนะ
ครับ
อดเป็นรุ่นใหญ่แล้วอดเป็นรุ่นใหญ่แล้ว
เดอะบัสเอาด้วยเหรอ
แล้วมัน
ใกล้แล้วเว้ยพวกเราใกล้เป็นไทยละใกล้ละใกล้ละใกล้เป็นไทยแล้วมันเริ่มร้องแล้วมันเริ่มร้องแล้วใกล้ละ ใกล้จะอยู่อย่างสงบแล้วใกล้จะไปสถานการณ์ปกติแล้ว
เขาจะเอาเงิน50 ล้านให้พี่ไหมเนี่ยพี่แจ็ค
โอ้โหสภาพไอ้เหี้ยแก๊งมันโดนกูตบไป2-1 2รอบอ่ะมีปัญญาเหี้ยอะไรมาชนะกูวะแก๊งขยะไอ้เนี่ย
เขาบอกว่าเขารวยอะแต่ว่า
อย่างว่าเอ็มคนในแก๊งมึง
หนึ่งลุมสองก็มีอยู่จริงนะครับ
เมียบีทีไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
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 ว้าว
จะเช็ครอยท่อที่ขาก่อนถ้ามีว่าใช่
ดูตามตลาดอะเห็นกอดกันบ่อยอะ
ถ้ามีแปลว่าใช่ถ้ามีไอ้นี่รอยถลอกที่สีข้างก็แปลว่าใช่ ถ้ารู้สึกว่าดม
ได้
ได้กลิ่นน้ำมันเครื่องของดิมสุดเป็ดก็แปลว่าใช่
ขออีหน่อยนะครับ
คือหนูใช่ไหมหนูอะไปขายกาแฟที่คอกหมู แล้วหนูก็บอกว่าเพื่อนขายร้านหนูอะต้องซื้อกาแฟสองแก้วก่อนถึงจะได้นั่งแล้วแม่งเอาเก้าอี้ไปตัวเดียวหนูตั้งให้ใช่ไหมมันซื้อสองแก้วแต่มันนั่งกัน7 คนอะ หนูก็เลยเดินไปถามว่าอันนี้ซื้อกาแฟหรือยังคะสามารถบอกว่าซื้อกาแฟแล้วก็นั่งได้นะหนูพูดดีมากเลยนะพี่แบบใจเราก็อยากแบบรักษาลูกค้า แม่งแบบว่า ทำปล่อยซึมเดินลอยหน้าลอยตาแล้วก็แบบมีการหันไปพูดกันเองว่าเดี๋ยวมึงรอตำรวจครบ13ก่อนละกันอย่างเงี้ย พี่ว่ามันหมายความว่าไงวะ
เก่งกับใครไม่เก่งมึงเก่งกับเจ้าของร้านกาแฟกูจะหลุดไอ้เหี้ย
หนูก็ไม่ยอมไงหนูก็เดินปิดร้านเลยเก็บเก้าอี้แม่งทุกตัวเลยอะ
กูจะหลุด
ถ่ายรูปมันลงทวิตบอกว่าที่ทุกคนไม่ได้นั่งเพราะว่าอีแก๊งเฮียนี่นะครับ
โอ้โห
แต่ความจริงหนูใช้คำสุภาพ
แก๊งเรือน 1.0 นี่หว่า
หนูก็แบบบอกว่าไม่ได้นั่งเก้าอี้เพราะใครกูจะไม่ลืมแค่นี้แหละ แล้ววันต่อมามันมาซื้อกาแฟหนูก็เลยบอกว่า ไม่ขายให้โอนี้เพราะว่าทำผิดกฎร้านมันก็แบบมาแทงหนูเลยแล้วมันก็ปาดแล้วมันก็ถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ว่าไม่ขายก็ไม่ต้องขาย หลังจากนั้นก็คือแบบนั่นแหละก็มีคน
ถอดรองเท้าหน่อย
มาเคลียร์ให้อีก เนี่ยแล้วก็มาเนี่ยรอบเนี้ย คือเหมือนมันจะเคลียร์ไปแล้วนะพี่ สุดท้ายอ่ะมันมีสงครามนี้เข้ามาใช่ไหมหนูก็ไม่ได้อะไรอ่ะหนูก็ไม่ได้มาเข้าร่วมเพราะหนูคิดว่าเรื่องมันจบไปแล้วหนูก็ไปขายยาปกติ ปรากฏว่าไอเดอะบัสอ่ะไอที่มันเข้าร่วมอ่ะมันไปปล้นหนูตอนที่หนูขายยาหนูแบบตามแบบมันโดนจับไงมันโง่ เพื่อนมันกระโดดลงไปตายข้างล่างอ่ะตำรวจก็เลยจับหนูรู้ชื่อหนูก็ไปถามว่าไอเนี่ยไอเหี้ยนี่มันแก๊งอะไรแก๊งอะไรก็ไปรู้ว่ามันคืออยู่เดอะบัสสรุปก็คือ แล้ววันต่อมา หนูแบบ
เดี๋ยวมาใหม่
กำลังวันที่ JK เขาแบบว่ากันเยอะๆอ่ะหนูไปส่งข้าวส่งน้ำใช่ไหมหนูไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่าอ่ะหลังจากนั้นคือหนูโดน
คุณเหรอมาส่งข้าวส่งน้ำอ่ะ
บ้าจังพี่หรือเปล่า
หายยัง
พี่พ่อไม่
ยังครับเดี๋ยวมันก็หายไม่เป็นไรหรอก
โอเค
นั่นแหละพี่แล้วเหมือนมันเห็นน่ะมันก็เลยให้แบบว่าคนที่แบบเป็นประชาชนของมันน่ะที่แบบรอเข้ารอสล็อตเข้าแก๊งอ่ะมาตามหนูเว้ยทำให้มันเหมือนเป็นการปล้นน่ะคือมันใส่หัวหนูมาเลยแบบหนูสังเกตแล้วอ่ะหนูแบบเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ป่ะเดินออกมามันก็จะทำท่าขโมยรถจะตบหนูลงจากรถแต่หนูก็ตบมันลงก่อน แล้วมันก็ตามหายไปครึ่งชั่วโมงนะพี่หนูไปอยู่เมืองบนใช่ป่ะแล้วมันก็โผล่มาอีกอ่ะแล้วมันก็ปาดหนูเลย แต่หนูรู้ตัวอีกทีหนูก็มาโผล่เลเบลแล้วหนูก็เอื้อ ตายอีกรอบนึงแล้วหนูก็ตื่นอีกที ที่ตู้ปลา
เขาอยากเห็นหนูเป็นอควาเรียมเป็นนางเงือกน้อยหรือเปล่า
เขาชอบหนูแหละเขารู้ว่าหนูอาวุธเยอะ
ใช่
พี่คิดจริงพี่ปกติเวลาถ้าเกิดว่าเราเจอคนสลบอะด้วยสัญชาตญาณโจรมันจะจกใช่ไหมแล้วเวลามันจกมันก็ต้องดูเปล่าวะว่ามันมีบัตรแก๊งหรือเปล่าอะถ้ามันเห็นไม่มีเนี่ยมันก็ควรจะรู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง แต่อันนี้คือหนูคิดว่ามันเห็นร้านกาแฟเห็นอาวุธเยอะๆเห็นของเห็นอะไร มันก็คงจะฟันธงไปแล้วว่าเป็นหนูแล้วมันก็เอาเลยอะ
พี่ครับเสื้อขายจริงไหมครับติดต่อการสั่งซื้อได้ทางไหนครับเอาไม่ได้ขายครับ
มันทำท่าจะแทง
ไม่ได้ขายทำมาใส่เฉยๆครับไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
มันเคยมีเหตุการณ์ที่ หนูพูดได้ไหมนี่
ซื้อกาแฟหน่อยฮะ
ก่อนหน้าเนี้ยตอนที่ 1.0 อ่ะมันมีเป็น airdrop ประชาชนหลายลูกใช่ไหมคะมันก็จะแบบต้องหาตี้หาแยกๆกันไปอ่ะแล้วตอนนั้นหนูก็ฉายเดียวอ่ะหนูก็ไม่มีพวกหนูก็ต้องไปหาพวกเอาข้างหน้าแล้วปรากฏว่ามันมีประชาชนของโอนิเนี่ยแหละที่ รอเข้าแก๊งแล้วหนูก็ไม่รู้หรอกมันชื่อรอเซน
ต้นทุนแพงครับต้นทุนมันแพงก็เลยไม่อยากขายทำใส่เองดีกว่าต้นทุนมันแพงครับ
หนูอ่ะปากหนูกวนตีนเหมือนมันก็ไม่ชอบหนูอยู่แล้วอ่ะใน airdrop เราเป็นเพื่อนกันนะเราเป็นพันธมิตรกันเราอยู่ทีมเดียวกันแต่พอจบ airdrop ปุ๊บมันปลอมตัวเป็นโจรมาไล่แทงหนูอ่ะ
มันทำหนูอย่างเงี้ย
มันทำหนูจริงๆแล้วหนูเป็นไม่เคยตัวเล็กๆ
อันนี้ดูออกนะอันนี้ดูออกนะ
เป็นไร
มันเอาหนูพี่แต่ทำไงได้อ่ะหนูมันแมวเก้าชีวิตอะดิ
จริง เดี๋ยวถ้าว่างๆนะครับหนูเนี่ยอันนี้พี่แนะนำนะหนูลองอันนี้นี่ หนูลองเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งอะเกี่ยวกับชีวประวัติหนูใน 1.0 นะแล้วลองวางขายดูอะ พี่ว่าน่าจะขายได้เยอะเลยนะ เพราะจากที่หนูเล่าในเรื่องมันสนุกมากเลยนะ นึกว่าหนังไซไฟอ่ะก็เรื่องจริงพี่ก็หมายถึงว่าถ้าหนูลองเขียนหนังสือสักเล่มนึงเนี่ย แล้วจากที่หนูบรรยายมาเนี่ยพี่มองว่าถ้าพี่ได้อ่านเนี่ย พี่โอ้โห
โอ้ครับเธอแจ็คไม่ต้องหึงเขานะขอนิดนึง
มีแต่คนเขาถามหนูว่าอยู่แก๊งอะไรครับอยู่แก๊งอะไรครับหนูก็แบบ หนูมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการมีแก๊งอ่ะมัน เคยเจ็บมาก่อนอ่ะ ไม่ใช่หนูไม่อยากมีแก๊งนะแต่ว่ามันหาที่จะเรียกว่าแก๊งในความในอุดมคติหนูยากอ่ะหนูแบบว่าเจ็บมาเยอะหนูก็เลยแบบอยู่คนเดียวอ่ะพี่แล้วประชาชนที่1.0คืออยู่ยากมาก
ประชาชนเนี่ยมันเป็นชนชั้นอีกชั้นหนึ่งของประชาชนใช่ไหม
ประชาชนเลยเหรอ
ประชาชน
เอางี้นะพี่แนะนำหนูอะเอางี้ไม่ต้องเขียนหนังสือแล้วมันอาจจะยากไปหนูลองเป็นเดี่ยวไหม เดี่ยวไมโครเจียอะไรเงี้ยไมโครโฟนบายเจียอะไรเงี้ย ลองไหมพี่ว่าหนูเหมาะนะเดี๋ยวพี่จัดงานให้เอาไหม เดี๋ยวพี่เชิญหนูมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวประวัติหนูใน1.0ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย พี่ว่า ยาวปะพี่ว่าหนูว่ายาวปะล่ะ หนังไตรภาคได้เลยปะ
ก็ตายอยู่ค่ะหมายถึงตายอ่ะตุยอ่ะหนูเองอ่ะอย่างนั้นแหละครับ
จริงจริงสุดยอดสุดยอด มีอีกไหมมีอีกไหมมีเรื่องไหม
มีเรื่องก็ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะพี่หมายถึงแบบว่าใน1.0มันก็มีเรื่องดีๆหนูแบบว่าเคยโดนปล้นแบบโจรมันโง่อ่ะโจรมันเวลหนึ่งอ่ะรถจะล้มอ่ะแต่ว่ามันกระโดดลงมาจากรถใช่ป่ะแล้วมันก็มาปล้นหนูหนูก็ด่ามันแล้วว่าไอ้โง่รถล้มแต่ว่ามันก็ยังปล้นอยู่
ทำไมอ่ะ
จัดอ่ะ แล้ว สุดท้ายมันก็โดนจับ
ลบ
มันก็โดนจับตอนแรกอ่ะมันหนีไปแล้วพี่แต่ว่าหนูอะขับไม่ใช่ขับรถตามไปใช่ป่ะแบบมันมีคนอยู่แถวนั้นหนูก็ให้ขับรถตามแล้วก็แบบว่ายน้ำข้ามทะเลข้ามตามมันไปอีกก็โดนแทงอีก
ถึงมหาสมุทรแอตแลนติกปะเราไปถึงนู่นปะ
ถึงพี่แบบว่ายไปปุ๊บใช่ป่ะก็มีแบบว่าเพนกวินแบบว่ายตามไปด้วยแล้วก็ถามว่าแกมาทำอะไรอ่ะ
จริงปะ
อย่างนั้นเลยพี่ใช่ใช่แล้วหนูก็เลยแบบว่า
เจอคาเคนมาเขาแถวนั้นเขาเลี้ยงคาเคนกันนะ
ใช่เหรอพี่อันนั้นมันแปซิฟิกหรือเปล่า
ไม่อยู่แอตแลนติกนะอยู่แถวแถบเมดิเตอร์เรเนียนน่ะ
อุ้ยเดอะบัส
หนูเอาดิหนูไปแทงเขาดิหนูเชื่อเขาแทงดิ
กูขอเนี่ยว่ะ
หนูถืออ่ะหนูต้องใช้
พี่เห็นไหมน่ะ
หนูเห็น
นั่นแหละ
ปะ
แล้วสุดท้ายยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อโอเค
ใช่
ต่อ
แล้วสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็กลายมาเป็นเพื่อนหนูทุกวันนี้แล้วมันก็เป็นหัวแก๊งสีน้ำเงิน SP โจโจอะจะโจโจ
เชี่ย
อันนี้ชุบเขาได้ไหมเขาขอพูดไม่ได้
โคตรอึ้งอ่ะ
ไม่มันต้องรีเมค
โคตรอึ้งอ่ะอึ้งจริง
จริงพี่
สุดยอดสุดยอด
ลองเรียกนายกลงหัวก็ได้ครับ
หนูอยู่นานไม่มีใครมาจีบหนูบ้างเลยนะ
อุ้ย
เรียกลงหัวก็ได้นะ
เขาไม่กล้าดิเขากลัว
อ๋อเขากลัว พอจีบหนูแล้วแตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โหพี่ตอนหนูขายกาแฟนะโห ต้องซื้อกี่แก้วถึงจะได้เบอร์แม่ค้าครับ
โอ้โห
ต้องซื้อกี่แก้วถึงจะได้ใจแม่ค้าครับ
โอ้
หนูถามกับคำถามเดียวเลยอะว่าแบบ ตังในบัญชีมีถึง100M ไหมคะ
โอ้โห
แล้วเขาก็หายไปเลยพี่หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยผมยังจับใจความไม่ได้สักเรื่องเลย
เขาพี่ลองเทสให้เขาเป็นเดี่ยวไงเขาจะเป็นเดี่ยว
เราไม่ได้เรียกคุณว่าไอ้เชี่ยหมีแล้วนะเว้ยเราเรียกคุณไอ้เจ้าหมีมาตลอดเลยเคปะ
ขอบใจนะ
บอกเป็นอย่างค่ะ
แสดงนะ
แต่งตัวเซ็กซี่นะเนี่ย
หนู
ปลอมตัวนะสิปกติไม่ใช่ทรงนี้
หน้าพาเขาไปออกรายการไหม หน้าพาเขาไปออกรายการไหมคุณสมบัติผ่านไหม
ไม่เอาพี่หนูเขินกล้อง
เอาเขาจะไปออกรายการพี่ชีวิตจริงอะพี่ตี ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ออกรายการในนี้สิ
ผมไม่มีกล้องนะพี่ผมไม่มีกล้องนะพี่เขาได้ออกกล้องอะไรอะผมไม่มีกล้องนะ น่าจะเป็นพี่แล้วแหละ
เอ้าไม่ก็เห็นบอกไปออกรายการไงครับ
ก็มีกล้องไงมันก็ต้องมีกล้องถ่ายทอด
วันนี้มันเกิดผมเหรอได้เลยครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday นะครับขอให้มี
หนูก็ยัง
นะครับผม
เป็นคนที่เป็นประชาชนที่แข็งแกร่งนะ
มาดักแทงว่ากู
ยังเปิดร้านกาแฟอยู่เหมือนเดิมนะ
ได้กำลังได้มาเลยนะ
อ๋อวันนี้โดนยึดไปแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปจ่ายตังค์
ไม่รู้ว่ามันเกินหรือยังนะ
แค่อดอปมาดัก
และไอ้ร้านนี้ใครเปิดเนี่ยไอ้โต๊ะเนี่ย
นั่นน่ะสิร้านใครไม่รู้อะฮัลโหล
ขอจกนะนะยังไม่ได้จกเลยนะ
เลเบลเลเบล
มึงไปตามป้านั่นมาด้วยนะไอ้เหี้ย
เราเห็นพี่ตีบอกว่าจะแนะนำพ่อให้หนูอ่ะทุกวันนี้หนูก็ยังไม่มีพ่อเลยนะนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็ตามพวกมันมาน่ะ
โทษ
หนูไม่อยากมีเลย
ยังไม่เทคสองอีกเหรอเนี่ย
สภาพ
ใครอยากฟังมันแรปปะมันขอพูดมา
เฮ้ยไหน
ไม่ต้องออกอย่าไปให้ข้าม
ใครวะไอ้นี่